เที่ยวกรุงเก่า กรุงศรีอยุธยา การท่องเที่ยวของคนเราจะแตกต่างกันไปตามความสนใจ บ้างก็ชอบทะเล บ้างก็ชอบภูเขา หากผู้ใดสนใจจะเที่ยวเมืองหลวงเก่าของประเทศไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีคุณค่า และคุ้มค่าต่อการท่องเที่ยว บางคนเรียกจังหวัดนี้ว่า กรุงเก่า หรืออยุธยา หรือ กรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นเมืองหลวงของไทยมานานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี แม้ปัจจุบันก็ยังเหลือร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองในอดีต เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ องค์การเพื่อการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ประกาศให้ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลก สถานที่ที่น่าเยี่ยมชม มีเกาะเมืองอยุธยา วัด เจดีย์ พิพิธภัณฑ์ เจดีย์ศรีสุริโยทัย เพนียดคล้องช้าง พระราชวังบางปะอิน ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร และอื่นๆ การเดินทางไปได้สะดวกทั้งทางบก และทางน้ำ พระนครศรีอยุธยา มีประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน เช่น ประเพณีแข่งเรือยาว ประเพณีลอยกระทงตามประทีป มีหัตถกรรมซึ่งสืบทอดภูมิปัญญาจากคนรุ่นก่อน และเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อ เช่น ปลาตะเพียนใบลาน งอบ พัด และมีดอรัญญิก คำขวัญประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือ ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา